กันอีกแล้วนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YOKO Tamaga โอ ก็วันนี้นะคะก็จะมาเล่นเกม Akinator นะคะ อุ้ยแป๊บหนึ่งนะคะ ก็กด play แล้วมันก็จะเป็นหน้านี้นะ มาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ก็โยขอนึก character เออ เอาเป็นแป๊บหนึ่งค่ะ รู้แล้วค่ะ มันคือผู้หญิงใช่ไหม ใช่ค่ะ ทำไมพูดมันอย่างนั้นล่ะ เออ ของคุณมีอยู่จริงใช่ไหม ใช่ Every play movie ก็ don't know นะคะ แปลไม่ออกนะ ไม่ได้เก่งขนาดนั้น character ร้องเพลงใช่ไหม No ค่ะ character อาศัยอยู่ในอเมริกา ไม่รู้เหมือนกัน character porn actor ก็ไม่รู้ No นะ ตอบ no เพราะโยไม่รู้จักคำนี้ character ของคุณเป็น YouTube no character ของคุณมาจาก England ก็ไม่รู้ don't know ค่ะ character มาจากซิมโพไม่ ไม่นะคะ เออ เอา มั่วไปค่ะ โพเซลอต no นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโยอ่านถูกเปล่า มาจาก Kingdom Hearts อะไรของมันเนี่ย ก็ no นะ มาจากซีรีส์เกม ไม่ใช่ มาจากทีวีซีรีส์ no เลย มาจากแฮร์รี่พอตเตอร์ เอ้ย character เล่นแฮร์รี่ เล่นหนังคล้ายๆเล่นหนัง no นะ character เป็น younger sister อ๋อ have younger sister เออ ใช่ Hunger Game no นะคะ High School at Magic no เออ Forest no Yes แหมเพิ่งรู้ เออ ใช่เลย Yes มันรู้แน่เลย น่ะ คนในโทรศัพท์นะคะ มันคือความขี้โกงของไออับดุลเอยนะคะ ถูกต้องค่ะ เอลซ่า อันนี้เป็นเอลซ่าภาคพิเศษ เป็นภาคฤดูร้อน ต้อนรับซัมเมอร์ของปีไหนนี่แหละจำไม่ได้แล้ว ก็คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย